สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์ลุง ก็ได้มาพามาสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่ง สถานที่นี้เป็น ภูเขา ที่ตั้งอยู่ในตำบลกองดิน จังหวัดระยองนะครับ ซึ่งอาจารย์ลุง ในการมาครั้งนี้ จะว่า เป็นความบังเอิญ เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างดลจิตดลใจ หรืออย่างไรก็ไม่ทราบนะครับ ก็เคยผ่านภูเขาลูกนี้ มาก็หลายครั้งครับ แต่ครั้งนี้ เหมือนมีอะไรดลจิตดลใจให้ลองเดินสำรวจดู ความรู้สึกในจิต ในระหว่างการเดิน ก็ต้อง มองตาม พื้นไปด้วยนะครับ เพราะ รู้สึกว่า เราจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ทั้งใน เรื่องของความคมของก้อนหิน ในเรื่อง กิ่งไม้ใบหญ้าแห้งที่ทับถมกันของ ป่าของภูเขาลูกนี้ เราต้องระมัดระวัง ทุกฝีก้าว แล้วก็ยังมี เหมือน ซึ่งเราไม่ได้ อุปทานคิดไปเอง ในระหว่างเดินเรา เรารู้อยู่แล้วว่าภูเขาลูกนี้ มีจิตวิญญาณธาตุ อันเป็นทิพย์ที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ แล้วก็ ในเรื่องของสัตว์เลื้อยคลาน ที่เกี่ยวกับ งู เป็นต้น นะครับ เราจะประมาทไม่ได้ ถึงแม้อาจารย์ลุงจะมีวิชาธรรม ซึ่งฝึกฝนในทางกรรมฐานมา ถึงสามสิบปีก็จริง แต่ก็ยังเป็นมนุษย์ อยู่ ซึ่งเราจะไม่อวดเก่ง กับสิ่งเหล่านี้นะครับ เราก็จะต้องดู ระมัดระวังแล้วก็มีความ ประหวั่นพรั่นพรึง เข้ามาบ้างกระทบจิตใจบ้าง เหมือนกัน ครับเรา ตามกันไปดูครับว่า ปลายทางของเราคือ อะไร ตามหลืบ ซอก โพรง ของก้อนหินนี่ก็ ดูลึกลับน่ากลัว นะครับ ว่าจะมีอะไรซ่อนอยู่หรือไม่ มีลมโชยมาเบาๆ ท่ามกลางความวิเวก ของป่าเขา แล้วเราก็ มาตัวคนเดียวซะด้วยสิ เอ๊ะ นั่นไง มีโพรงถ้ำปากถ้ำเลยนี่ และนี่ก็เหมือน หินงอกหินย้อยเป็นปากถ้ำเข้าไป โอ้ แค่เรายืนอยู่นี่เราก็ เกิดความกลัวขึ้นมาแล้ว โอ้ใช่เลย ปากถ้ำ แต่สำหรับวันนี้เราคง มาได้แค่นี้